สวัสดีครับผมตั้ม 1988 Channel นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไม่สอนวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับในช่วงยุคโควิดแล้วก็เศรษฐกิจถดถอยแบบนี้นะครับผมเลยมีเมนูอาหารดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆอิ่มท้องแถมยังสบายกระเป๋านั่นก็คือเมนูข้าวราดไข่ดิบนั่นเองนะครับผมก่อนจะไปรับชมวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับผมถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวจัดวัตถุดิบก่อนถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว Are you ready? Let's go! วันนี้เราจะมาทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านอาหารญี่ปุ่นที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือ Tamagokake gohan นะครับภาษาไทยที่เขาเรียกกันว่าข้าวตอกไข่หรือข้าวหน้าไข่ดิบวัตถุดิบที่เราเตรียมมาก็จะมีด้วยกัน3อย่างก็คืออย่างแรกก็จะเป็นไข่ไก่และข้าว นี่ ข้าวก็ควรจะเป็นข้าวสวยร้อนๆนะครับแต่ตอนนี้ของผมมันไม่ร้อนละ แล้วส่วนซอสที่จะใส่ใน ข้าวไข่ดิบนะครับก็จะเป็นซอสเฉพาะญี่ปุ่นแต่ของผมไม่มีผมใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านก็คือพริกน้ำปลาไทยๆบ้านเรานี่แหละครับ สำหรับข้าวตอกไข่ดิบนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมทำกินและผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะกินมันได้หรือเปล่าเพราะผมไม่แน่ใจว่าผมจะทนความเหม็นคาวมันได้หรือเปล่าหรือมันอาจจะ ไม่เหม็นอย่างที่ผมคิดก็ได้ อารมณ์มันคงจะเหมือนโจ๊กใส่ไข่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ แล้วผมจะเริ่ม เอาไข่ ตอกใส่ข้าวดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง หน้าตามันก็จะประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหม กลัวมันหกกล้องมันไม่ค่อยจะโฟกัสเลย ผมจะลองคลุกมันกับข้าวดูก่อน พอคลุกกับข้าวแล้วแบบ มันดูเละๆแยะๆไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่อ่ะผมไม่แน่ใจว่าคนญี่ปุ่นเขากินกันได้ยังไง เนี่ยครับพอหลังเนี่ยพอผมคลุกเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณเนี้ย โฟกัสไหมเห็นไหมเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาลองกินแบบ ยังไม่ใส่พริกน้ำปลาดูก่อนแล้วกันว่ารสชาติมันจะประมาณไหน ไม่เหม็นครับไม่เหม็นกินไม่เหม็น ไม่แย่ครับไม่แย่ รสชาติไม่แย่เลย กลิ่นไม่เหม็นคาวเลยมีกลิ่นไข่ผสมออกมาเพียงเล็กน้อย รสชาติก็ จืดๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมว่าถ้าเกิดใส่พริกน้ำปลามันคงจะโอเคอร่อยกว่านี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมากินแบบสไตล์แบบบ้านๆเราเลยพริกน้ำปลา เหยาะไปเลยบ้านเราพริกน้ำปลามันขาดได้ที่ไหนทุกเมนูก็ต้องพริกน้ำปลา ลองดูนะฮะ อร่อยเลยครับอร่อยเลย ผมว่าความรู้สึกของผมนะครับพอใส่พริกน้ำปลาไปแล้ว มันมีรสมีชาติมากขึ้นอ่ะ คงจะถูกปากคนไทยฮะ ไม่เลยครับ อร่อย แล้วที่สำคัญนะครับเมนูนี้มันทำง่ายๆเลยในบ้าน เปิดตู้เย็นมาไข่ไก่1ฟองมีข้าวก็ตักข้าวประมาณ1ทัพพีหรือว่าตามที่คุณ ต้องการอ่ะ แล้วก็พริกน้ำปลาก็หาได้ในบ้าน หรือถ้าเกิดคุณไม่มีข้าวในบ้านนะคุณออกไปนอกบ้านแล้วคุณซื้อข้าวแค่5บาทแค่นี้ ไข่ไก่ผมตีแค่5บาทเมนูนี้คุณ10บาทแล้วคุณกินได้ละอิ่มท้องด้วย อร่อยดีแล้วที่สำคัญนะฮะ ไข่ไก่1ฟองก็โปรตีนประมาณ กี่กรัมอะผมไม่แน่ใจ5กรัมปะทำกินได้ ง่ายๆสบายๆในบ้านไม่อดตายด้วย จะหมดแล้วเห็นปะ ไม่ค่อยโฟกัสเลยอร่อยนะครับอร่อย ประเด็นว่าคือมันไม่เลวอย่างที่คิด นี่ผมกินจะหมดแล้วคือประเด็นก็คือผมหิวจริงๆผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าผมจะกินมันได้ผมอาจจะต้องเททิ้งด้วยซ้ำแต่ผิดคาดมันอร่อย หมดละเป็นที่เรียบร้อย สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถเอาไปทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลย ลงทุนประมาณ10บาทแล้วคุณก็อิ่มท้องและได้โปรตีนด้วย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับข้าวราดไข่ดิบนะครับก็เป็นเมนูที่สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแถมยังอิ่มท้องสบายกระเป๋าเหมาะที่สุดในช่วงยุคโควิดแบบนี้เราต้องรอดไปด้วยกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ